สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะมีสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว พร้อมทั้งวิธีการคำนวณสอนให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสูตรนั้นได้แก่สูตรอะไร และวิธีการคำนวณเป็นแบบไหน รวมถึงเลขเด่นที่จะได้ในวันนี้มีเลขอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีเทคนิคดีๆความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ กับคำถามที่ว่า อยากรู้จังเลย คนที่เขาเล่นหวย เขาหาสูตรเลขกันยังไง วันนี้แอดมินมีจะบอกค่ะ ไปดูกันนะคะ ตัวช่วยสำหรับการคิดสูตรเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเลขเด่นเลขปักนะคะ เลขวิน หรือสูตรเลขเด่นตัวเดียว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาหากันยังไง จริงๆแล้วมันหาได้หลากหลายวิธีค่ะ แล้วก็เยอะมากด้วย แต่สำหรับโปรแกรมคำนวณสูตรหวยตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับเป็นเครื่องมือให้กับนักคิดแล้วก็นักคำนวณทั้งหลายนะคะ เป็นเครื่องมือช่วยในการคิดสูตรหวยนั่นเองค่ะ คำนวณได้ทุกหวยทุกหุ้นแล้วก็ยี่กีในทุกๆเว็บเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวคิดสูตรอีกแล้วค่ะ ได้สูตรมาก็ต้องมานั่งคิดสูตรนะคะ ว่าสูตรคิดได้เลขอะไร คิดได้เลขอะไร แล้วก็ต้องมาตรวจสอบใช่ไหมคะ ไม่ต้องมาปวดหัวหาสูตรใหม่อีกแล้วค่ะ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ มันไม่เข้า มันไม่เดิน เราจะต้องไปนั่งคำนวณใหม่ คิดสูตรใหม่ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องปวดหัวอีกแล้วค่ะ ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องการต้องมาตรวจสอบสูตรอีกค่ะ เมื่อสูตรมันได้ตัวนี้ ตรวจแล้วมันถูกไหม ย้อนหลังลงไป 6-8 รอบมันถูกไหม เพราะก่อนที่จะใช้เลขเอาไปใช้ในการเล่น เราจะต้องมีการคำนวณย้อนหลังดูว่าสูตรไหนใช้ได้ แล้วค่อยเลือกสูตรนั้นไปใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เลิกปวดหัวกันได้เลยค่ะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆมีโปรแกรมช่วยในการคิดสูตรเลขนั่นเองค่ะ ไม่ต้องปวดหัวคิดเอง ไม่ต้องปวดหัวหาสูตรใหม่ๆ แล้วก็ไม่ต้องมาตรวจสอบผลย้อนหลังเลย ไม่ต้องทำเองอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยนั่นเองค่ะ โปรแกรมคำนวณหวย PowerList นะคะ โปรแกรมจะทำหน้าที่แทนเราทั้งหมดค่ะ เราไม่ต้องมาทำเองอีกต่อไปนะคะ เรามีหน้าที่แค่ใช้นิ้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนเพื่อที่จะหาสูตรนะคะว่าสูตรเลขตัวไหนเดินดี สูตรเลขตัวไหนน่านำไปใช้งาน โดยโปรแกรมจะคำนวณสูตรให้เราทั้งหมด 250 สูตรทีเดียวกันเลยค่ะ พร้อมทั้งตรวจสอบให้เราด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โปรแกรมจะคิดสูตรให้ทั้งสูตรเลขเด่นเลขปักเลขวินนะคะ มาดูเลขเด่น2ตัวค่ะ นี่นะคะ คือโปรแกรมจะคำนวณให้เราแล้วนะคะ ว่าเลขเด่น2ตัวในแต่ละรอบได้เลขอะไรค่ะ เราดูแล้วเราไม่ต้องมานั่งคิดเองใช่ไหมคะ ถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเลข2ตัวนี้หามาได้ยังไง ในโปรแกรมมีบอกค่ะ เราสามารถเปิดดูได้ค่ะว่าสูตรนี้ใช้วิธีการคิดเลขแบบไหนค่ะ เห็นไหมคะ ได้สูตรด้วยนะคะ ได้วิธีการคิดด้วย แต่ไม่ต้องคิดเองค่ะ มาดูเลขวิน 8 ตัวกันค่ะ และนี่ก็คือโปรแกรมคิดเลขให้แล้ว 8 ตัวนั่นเองค่ะ เลขได้มาจากไหน สูตรจะบอกค่ะว่าเลขชุดนี้ได้มาจากวิธีการคำนวณแบบไหนค่ะ นอกนั้นนะคะก็จะมีเลขปักหลัก10บนค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างเลขปักหลัก10บนนะคะ โปรแกรมก็คิดให้เราแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ต้องมานั่งคิดเองค่ะ ส่วนสูตรถ้าอยากรู้เปิดสูตรดูค่ะว่า สูตรนี้วิธีการคิดคิดอย่างไรค่ะ ต่อไปค่ะ โปรแกรมนอกจากจะคิดสูตรให้แล้วยังตรวจสอบให้อีกนะคะว่าถูกหรือผิดค่ะ อย่างเมื่อกี้นี้นะคะ มีเลขมาให้แล้วใช่ไหมคะ โปรแกรมตรวจให้พร้อมค่ะ ถูกไหม หรือไม่ถูก ชอบหรือไม่ชอบ ถ้าสูตรนี้ถูกเยอะชอบอยากเล่นเอา ถ้าสูตรนี้ผิดโอ้เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ก็เปลี่ยนสูตรใหม่ ซึ่งมีสูตรให้เลือกเยอะแยะมากมาย หลากหลายสูตรนะคะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหาสูตรได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือโปรแกรมจะย้อนทางเดินเลขให้นั่นก็คือโปรแกรมจะดึงผลรางวัลมาให้ย้อนหลังประมาณ 15 รอบนะคะ หรือมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะทำไมถึงต้องดึงผลย้อนหลังมาให้ดู การที่เรามีสูตรเลขใดๆ1สูตรแล้ว ก่อนที่จะนำเลขนั้นไปใช้ เพื่อนๆจะได้ยินเสมอว่าควรตรวจสอบสูตรก่อนนำไปใช้งานทุกครั้งใช่ไหมคะ และที่นี่ก็เช่นกันค่ะ โปรแกรมคำนวณให้แล้ว ตรวจผลรางวัลให้พร้อมเลย แล้วก็ย้อนหลังมาให้เราดูเพื่อพิจารณาว่าอันนี้นะคะตัวอย่างถูกนะคะ แล้วก็ผิด แล้วก็ถูก แสดงว่าสูตรนี้ถูกเป็นระยะ แล้วก็ผิดเป็นระยะนะคะ เราจะสามารถใช้ในการวิเคราะห์ค่ะว่าเราจะเลือกสูตรไหนไปใช้ หากสูตรไหนที่เดินยาวนานมากๆ แสดงว่าเดี๋ยวสูตรก็ผิดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนไปเลือกสูตรที่สูตรนี้ถูกผิดเป็นระยะ แสดงว่าช่วงนี้กำลังจะมา เดี๋ยวเราเอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะ ไม่ยากค่ะ เมื่อเราคิดเลขไม่เป็น เราอยากรู้ว่าเขาหาสูตรกันยังไง เราเปิดสูตรดูได้เลยค่ะ ในโปรแกรมจะบอกเราว่าวิธีการคำนวณ เลขเหล่านี้มาได้อย่างไรนะคะ นอกจากจะได้โปรแกรมดีๆในการช่วยคิดช่วยคำนวณแล้ว ยังได้สูตรเลขอีกตั้ง 250 สูตรเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เท่าที่ฟังมาชอบหรือเปล่าคะทำให้เรื่องหวยทำให้เรื่องการหาเลขเด่นเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเรานะคะ ด้วยโปรแกรมคำนวณสูตรหวย Power List นั่นเองค่ะ มีทั้งเลขเด่นตัวเดียวเลขเด่น2ตัวเลขวินนะคะ เลขปักหลักค่ะ ชอบตัวไหนเลือกไปใช้งานกันได้เลยนะคะ สนใจดูได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะคะ ที่ Line แอดนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิธีการใช้งานโปรแกรมค่ะ ชอบก็สามารถที่จะนำมาเป็นเครื่องมือสำหรับเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล 67667 ค่ะ และเลขเด่นของเรา 4 กับ 5 ในวันนี้หยุดทำงานไปนะคะ ไปไม่ถึงค่ะ 4 5 ออก 6 กับ 7 เลขแค่ 2 ตัว เหมาเลยนะคะ บนแล้วก็ล่างไม่แบ่งใครเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลัก 10 บนได้แก่เลข 7 หลักหน่วยล่างได้แก่เลข 7 และบวกด้วยเลข 7 ตามสูตรค่ะ7บวก7บวก7ได้เท่ากับ 21 นะคะ เราเอาเลข 1 ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 และนับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 2 ค่ะ เอาละค่ะในวันนี้ได้ 1 กับ 2 เอาไปลุ้นกันนะคะว่าจะมาหรือเปล่านะคะ ส่วนแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เป็นแนวทาง ไปเลือกดูเลขกันได้เลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่ 2 นะคะ 2 ชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเทคนิคดีๆ ความรู้เจ๋งๆ เกี่ยวกับการเล่นยี่กี วันนี้นะคะสโลแกนเดียวที่จะให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือยิงให้ตรงเป้าได้กำไรแล้วหยุด ฉะนั้นเราอยากเป็นผู้ชนะได้แล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะแอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละ100 200เอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะบอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆมันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะโอเคค่ะทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ 1,000 นะคะเพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ 100-300 นะคะแล้วก็ถ้ามีงบสัก 2,000 ก็ตั้งเป้าไว้ที่ 300-500 ค่ะและถ้าเรามี เงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย 3,000-5,000 นะคะเราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ 500-1,000 ได้ค่ะฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะเราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะและถ้าเพื่อนๆมีแค่100 200อย่างเงี้ยค่ะเติมทีละ100เติมทีละ200เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะตั้งเป้า20 บาท30 บาทอย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะเอาละค่ะเหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างกันง่ายๆดังนี้นะคะถ้าวันละ300เดือนละ 9,000 ถ้าวันละ500เดือนละ 15,000 และถ้าวันละ 1,000 เดือนละ 30,000 นั่นเองค่ะฉะนั้น เลขตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นตัวอย่างนะคะ สำหรับเลขรูด2ตัวมา1ตัวนะคะวิธีการเล่นก็คือให้เราเลือกไปที่19ประตูนั่นเองค่ะ2ตัวนะคะเราก็จะใช้ทุนทั้งหมด76ตัวค่ะและ76ก็จะได้อยู่ที่14นั่นเองค่ะ เนื่องจากเลข1ชุดมี2ตัวเมื่อเราเล่นบนล่างทั้ง2ตัว โอกาสในการเด้งก็จะมีนั่นเองค่ะและเมื่อใดก็ตามที่เลขนั้นเด้งบนแล้วก็เด้งล่างก็จะมีโอกาสในการได้นั่นก็คือถ้า1เด้งก็จะได้14นะคะและบวกอีก1เด้งก็คือ90ฉะนั้นในรอบเดียวหากเด้งบนเด้งล่างก็จะได้มาที่104นั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับตัวอย่างนั้น2ตัวมา1ตัวก็คือแอดมินจะวางให้เช่นตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะเลข2ตัวมา1ตัวด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือตัวใหญ่ๆก็คือตัวที่เน้นให้นั่นเองค่ะส่วนตัวข้างหลังนี่ก็คือเป็นเลขอีก1ตัวตามตัวอย่างนี้นะคะ ให้5กับ6นะคะเน้นเลข5ผลรางวัล 30675 นั่นก็คือมาทั้ง 5 มาทั้ง 6 นะคะ แล้วก็เด้งบนล่างรวมถึงเลขเจาะด้วยนะคะ ตรงนี้ที่แอดมินเขียนว่าบลจ60 หรือ7 57 อันนี้ก็คือเข้าบนเข้าล่างแล้วก็เข้าเลขเจาะด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมาค่ะให้ 6 กับ 7 นะคะ มา 6 2 นั่นก็คือมีเลข 6 ค่ะ ให้ 8 กับ 9 นะคะ มาเลข 9 ค่ะ ก็คือถูกเลข 9 อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้แล้วก็ดูตรงนี้ได้นะคะว่าให้อะไรแล้วก็เลขมาตัวไหนนะคะ ด้านล่างนี้ก็คือสุดท้ายเลยบรรทัดสุดท้ายนี่คือรอบถัดไปนั่นเองค่ะ ให้เลข 3 กับเลข 4 นะคะ โดยการเจาะก็จะจับคู่เลข 2 ตัวให้ตามที่เห็นนี้นะคะ รวมถึงมีเลข 3 ตัวให้ด้วยค่ะ และผลรางวัลจะถูกหรือจะผิดก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ โอกาสในการมาก็มีโอกาสในการหลุดก็มีเช่นกันค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ จะเขียนว่าเด่นบนล่างค่ะ ให้เลข 0 กับเลข 3 นะคะ มาเลข 3 แล้วก็เลข 0 ค่ะ นั่นก็คือมีเน้นให้ด้วย 1 ตัว มาทั้ง 0 มาทั้ง 3 แล้วก็เลขวินก็มีด้วยนะคะ ฉะนั้นเลข 2 ตัวมา 1 ตัวจะเห็นว่ามีผลการถูก เวลาถูกก็ถูกยาว และก็มีโอกาสในการหลุดเช่นกันค่ะ ทีนี้วิธีการดูก็คือดูบรรทัดสุดท้ายนะคะ บรรทัดสุดท้ายคือรอบสุดท้ายนั่นเองค่ะ หรือรอบล่าสุดที่กำลังจะออกค่ะ ให้เลข 5 กับเลข 7 นะคะ บอกว่าอัด 5 ความหมายก็คือระหว่างเลข 5 กับเลข 7 เน้นที่เลข 5 นั่นเองค่ะ และมีจับคู่ 2 ตัวให้นะคะ จับคู่เน้น 3 ตัวให้ โดยจะมีเลขวินวางให้ด้วย เลขวิน 1 2 3 4 5 6 เลขวินทั้ง 6 ตัวนี้เราเอามาวินเป็นเลข 2 ตัวนะคะ และก็วินเป็นเลข 3 ตัวด้วยก็ได้ค่ะ แต่ณตรงนี้ก็คือเน้นให้ว่ามีตามนี้นะคะ ผลก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น สามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ดูตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ฉะนั้นเทคนิคการเล่นเลขรูด 2 ตัวมา 1 ตัวก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกันต่อนะคะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก 6 ตัวนั่นเองค่ะ ทำไมต้องเป็น 6 ตัวไม่เป็น 5 ตัว 5 ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ 5 ตัวก็ 50-50 นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน 6 ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า 6 ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ 60 นะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ 30 นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ 60 ได้ 30 ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ 5 นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ 300 นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ 150 ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นทุน 600 ได้มาที่ 300 นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่ง ในห้องก็จะมีการวาง 10 บน รูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก 10 บน 6 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหมก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้ง 2 แบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ150 300 500 หรือแม้แต่ 1,000 อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน 8 ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน 8 ตัวมันจะมีทุนทั้งหมด 56 ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ 34 ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ 5 นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ 280 ได้มาที่ 170 ค่ะ ถ้าทุนตัวละ 10 นะคะ จะทุนอยู่ที่ 560 แล้วก็ได้มาที่ 340 นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี 5 กับ 8 แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไงตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้ง2ตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ
นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่า แล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือแทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ